ก็ที่ดีขึ้นได้เหรอคะเพราะว่าเราเห็นพ่อครูเนี่ยเมตตา เมตตาไม่เฉพาะเรานะ เฉพาะมวลมนุษยชาติด้วยก็คือคนที่มาเนี่ยเราก็คาดไม่ถึงอะว่าพ่อจะให้ขนาดนั้น มันก็เป็นแรงจูงใจว่าเอ๊ะ เราก็ควรจะตามรอยที่พ่อสอนให้เราดูนะ ก็จะเร่งพัฒนาให้รู้จักให้คนอื่นให้มากขึ้นค่ะ อย่างน้อยที่เราเห็นพ่อครูได้ให้แล้ว เช่นวันนี้ไปเดินเนี่ย ทุกๆครั้งอ่ะพ่อครูจะเอ็นดูเด็กทุกคนไม่ว่าเด็กอโศกหรือไม่อโศกมวลมนุษยชาติจริงๆค่ะ เพราะว่าใครก็ตาม มันเป็นตัวอย่างที่ขอบคุณมากที่ได้เราพบพระโพธิสัตว์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะตั้งใจอ่ะตั้งใจ เอื้อทำทำช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่สติปัญญาเรามีกำลังเรามีอะค่ะ